สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนบุตรสาวป๋าเทพโต้กลับชาวเน็ตมาช่วยพ่อกับแม่จำหน่ายขนมเปี๊ยะอีกทั้งยังตั้งวงดนตรีเล่นสดตามตลาดนัดต่างๆสำหรับสาวทอฟฟี่นิชาภาโพงามเพื่อเป็นการส่งเสริมการค้าอีกทางและผลตอบรับกลับมาก็ดีเยี่ยมอีกด้วยงานนี้ทำเอาทั้งพ่อเทพแม่จุ๋มและทุกคนในทีมขนมเปี๊ยะขั้นเทพและตัวทอฟฟี่เองก็ยิ้มไปตามๆกันล่าสุดมีคอมเมนต์หนึ่งที่ทำให้ทอฟฟี่รู้สึกสะดุดในใจกับการที่คนมองว่าจำหน่ายแพงมากและที่ช่วยซื้อเพราะเห็นมีภาระเยอะอันนี้สาวทอฟฟี่ก็ได้ออกมาโพสต์เฟซบุ๊กชี้แจงว่าการค้าไม่จำเป็นต้องมองว่าน่าสงสารเสมอไปนะคะอาจจะมองว่าครอบครัวของดิฉันจำหน่ายของที่ตลาดนัดและเพราะความเป็นกันเองของคุณพ่อดิฉันที่ไม่เกี่ยงเรื่องสถานที่จำหน่ายและเป็นคนไม่ถือตัวไม่ได้จะมาการตลาดอะไรมากมายจำหน่ายต่อชิ้นก็พอคุ้มปริมาณและเหมาะสมกับราคากับวัตถุดิบที่เลือกใช้สำหรับโพสต์ข้างล่างนี้ขอบคุณที่สงสารและสนับสนุนด้วยนะคะแต่แค่แอบรู้สึกไม่ดีกับคำพูดบางอย่างนิดหน่อยค่ะแต่ไม่เป็นไรค่ะชินแล้วคนเราต้องสู้และอดทนค่ะเขาบอกว่าสู้ผิดที่กี่ปีก็ไม่รวยใช่ไหมคะคงจะจริงฮ่าฮ่าฮ่าแต่สิ่งเหล่านี้ดิฉันจะเก็บเป็นแรงผลักดันทำทุกอย่างให้ดีขึ้นต่อไปเรื่อยๆค่ะขอบคุณค่ะจากนั้นหลายคนก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจเป็นจำนวนมากพร้อมกับบอกว่าขนมเปี๊ยะนั้นอร่อยและไม่แพงตามที่โดนท้วงติงท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก thainewsroom.info ขอบคุณครับ